สบายดีพี่น้องสบายดีมาพูดทุกคนเลยื้อน,นี้คอลรก็เอาภาพงามงาม,มาฝากพ,พี่น้องตามเคยเนาะองนาเข้าเขีเข่ยวงามอมทุ่ม,ม,มพี่น้องเห็นบ่ ความเด้ออันตะเวนขึ้นเด้อมันจะเป็นตะเวนขึ้นจะเป็นซัวรัวนนึงเนาะเพราะว่ามื้อนี้น่าจะฮอนมื้อนี้อันนี้จะเป็นบอนที่เพิ่นปลูกมันต้นเด้อพี่น้องมันปลูกมันต้นจ้ะพี่น้องปลูกมันต้นกว้างยามมันต้นอันน่ะแตกบัดบัดก็จะปลูกใหม่เนาะคําลจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกตืนพี่น้องอันนี้จะเป็นเขาเจ้าเก็บกูแล้วก็เหลือแต่อันน่ะ เลือเ่อดแต่ลำมันเนาะหัวมันเพิ่นเอาไปคายแล้วพี่น้องเอ้ยันีจะเป็นภาพบรรยากาศกลางนาเด้อเด้อที่ยวบานคำลาเองผู้ตัวนี้ก็จะเป็นผู้เดียวที่วายูอ่ะนะยู่เหอนคำลาเราทายเห็นหนะเนาะจะยาวไปห้ากันเลยเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องบรรยากาศตอนเช้า กระป๋อซาวแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ประมาณ8ป๊บโมกันเนาะขัล่าขี่รถไปเวียดมันงามคือไล่มือแล้ววัชมะไายนะแต่กระป๋อได้ทายเนาะมีการที่อากาศทายให้พี่น้องเบิง่งจะติดกับท่านทางรถสิแหลีพี่น้องรถก็เที่ยวไปเที่ยวมาเขาก็กำลังจะแตกดอก,ดอ,กออกใบเอออันนออกห่วงพี่น้อง เราก็ลเนาะเขาก็กํา <c> ล <anf x> yes ังจะออกห่วงเด้อพี่น้องกําลังจะออกดอกออกห่วงพี่น้องแต่บ่งามปานได้เนาะหน้าแสงนีก็จะบ่อันนบ่บานฝุ่นแล้วก็จะบ่งามปานได้พี่น้องถ้าบานฝุ่นนี่บ่กางามแหละพี่น้องมาดูหน้าฝนเนาะเขาจะงามบ่ใส่ฝุ่นก็งามพี่น้อง ปีดเห็นบ่นกปีดบินนกปีดกินข้าวหนาแสงเห็นว่านกปีดน้นนนยนนอยมันรักกินข้าวหนาแสงอีป,ป้อมแดงมันยั่งบุไลไลแล้วเนสันมันยั่งอยู่ฮันเห็นว่นนาตอนย่ำน,น้อยเนาะแม่บอกไปเลืเฝ้านกปีดอยู่กลางหน่าเจ้าพี่น้องเอ้ยนกปีดกับบักเล่นไล่เดี๋ยวนี้นะพี่น้องให้เธอไล่มาเดย ต้องเด้เฝ้าให้บอกอันข้าวๆอยู่อันกลางหน้าอันเป็นข้าวๆฮัลหลเมนข้าเจ้าอันนั้นเลยพี่น้องนี่ก็จะเมนข้าเจ้าอันปักปักถุงอะไรนกขนาดโบให้นกมากินข้าวข้าเจ้าน่ะโบเมนย่างได้พี่น้องอันข้าวๆนี่จะเมนอันถุงเมนท่องเมนเครื่องอันนั้นอันหนึ่งเลยพี่น้องเพื่อว่าป้องกันนกปีดขี้ยานว่าสันสไปเนาะบบให้มากินข้าวข้าเจ้าไลย งามบ่พี่น้องพี่น้องตรงน้าบันนี้ก็สิกาหงเหียนได้นึงเนาะก็สิได้ยินเสียงน้องน้อยเป็นลมกันจอแจ้จอแจ้ได้นึงเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ก็จะได้ยินเสียงได้นึงเนาะก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยจมเด็กน้อยเที่ยงกันเด็กน้อยลมกันประมาณนั้นแหละพี่น้อง ตามภาษาเด็กน้อยเนาะเขาก็ว่าเอ้ยผู้เยอมาถ่ายคลิปย้ันดนเท้ <c ười> ทำล่าจะถ่ายให้มันครบแปดนาทีจะพี่นอ้องจะประมาณนี้เด้อพี่นอ้องงามล่าพี่นอ้องถ่ายไปถ่ายไปแล้วก็เวาไปนังเนาะพี่น้องเนาะ ไายไปเว้าไปพี่น้องเอ้ยเกื่อให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศง่ายแบบนี้แหละพี่น้องโอเคจำนี้วันนี้สำหรับสิามา์ไทยถึงเต็มแล้วนะพี่น้องเนาะงามโบพี่น้องงามโบงามนะพี่น้องเนาะ สงามว่าพี่น้องเอ้ยงามแทยงามว่าผู้ภาคตามไม้เขียวสดงดงามพี่น้องก็จะเป็นกำลังก็จะเมื่องหนากจะเมืองที่การพี่น้องคิดวรถทัวร์ว้าจะเป็นบรรยากาศแกมทางที่กำลังเที่ยวไปกาเนี่แหละพี่น้องเอ้ยจิตประมาณนี้แหละลมสม่งบุญเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าพี่น้อง ไก่ฟาร์มมูระกอนอะเอ้พี่น้องมนดีมาต่อที่บอนที่บอนที่ขำล่าเห็ดเวียกนอกจากพี่น้องเนาะกระสีประมาณนี้แหละพี่น้องเกี่ยวกับป่าไม้ก่กับสมีต้นไม้เขี่ยวงามอุ่มทุ่มแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาต่ออีกครั้งเนาะอี้จะเป็นข้าวทีว่าเป็นแนวพันธุ์ดีพี่น้องเป็นแนวพันธุ์ที่เซฟบศาวกสิก่อนหรือประสาทสนมักใส่ล่อยู่ในเขตนี้เนาะ ฉะนั้นอนานะก็เลยว่าต้องเลยมาพเพาะแล้วก็มามากาเป็นพิเศษนะเนาะเพื่อว่ามาขัดเม็ดพันเนาะเพื่อมาขัดว่ามันมีอนานะแนวอื่นท่านันเจือปนท่าน่ะเห็นบอกก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องบางแนวก็สิเริมแตกห่วงน้อยหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องตัวน,นี้เริ่มแตกห่วงแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มแตกห่วงแล้ว ก่อนจะได้เข้าเจ็บแซบมาให้พี่น้องกินนี่กับบุมันง่ายนะพี่น้องเอ้ยต้องได้ใช้เวลาต้องได้ใช้ความอดทนและการขัดการปรปับปรุงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ปลูกอดยหนกระทั่งเนาะพี่น้องเนาะคำาลกก็สิมะหะเบิงนั่นหนึ่งมือนี้ก็สิเบาแต่เรื่องข้าวเ้าะพี่น้องเลยกัสิข้าวนี่แหละมันคักเนาะพี่น้องเนาะข้าวนี่เป็นอาหารหลักของ คนลาวเฮานี่เนาะกันชีวาไปอีพ่ออีแม่พากินข้าวเนาะ <c ười> <c ười> จำแจ่วสุดเด้เขา้าวเหนียวจำแจ่วข้าวเหนียวกับปลาแดกเพื่อนบ้าอยู่บ้านไม่เฮากินข้าวเหนียวจำปลาแดก <c ười> ความแซ่บบ่ให้ว่าเนาะพี่น้องเนาะกระหักแซ่บแใดๆแกงโนไม้ แกงเหนียวฮ้อนๆแจ่วน้ำปูสิเนาะพี่น้องโอ้ยบ่มีสินกะอย่าได้แกงหน่อไมแล้วก็แจ่วน้ำปูสิกะป๊าดโถนึงข้าวฮ้อนๆอ่อนๆหอมๆมาจําใส่จําใส่พี่น้องสดแกงนอใส่แจวเผ็ดด้อนด้วาถูกแซ่บาาพี่น้องเนาะบ่ลกยากพี่น้องเอ้ยบ่ลกยาก นอกกําลังออกแล้วจ้ะพี่น้องอยู่เคตบอลํำลาอยู่นอกระกลังออกแล้วขับใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะกดไลค์ให้ขำลาได้เด้อกดไลค์กดติดตามให้กําลังใจํำลาได้เด้อเพื่อจะได้เป็นการผักดันฮนะํำลาสร้างเก็บงามๆม,มีสลามาให้พี่น้องในเบิ่งได้สมเลยนะต่อไปเนาะพี่น้องเนาะกับใจใลาย บ๊ายบายรักนะนี่สุขดีเด้อทุกคนเด้อ